สวัสดีค่ะพบกับส้มโอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอในช่องรถครอบครัวนะ วันนี้นำมาแล้วค่ะสำหรับรถครอบครัวที่ราคาดีนำมารีวิวเพิ่มเติมท่านใดสนใจ อยากได้รถที่ไว้เดินทางช่วงปีใหม่ช่วงท่องเที่ยวเทศกาลจะหนาวแล้วนะ มีหรือสนใจเธอรถนะคันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ราคาดีเป็นรถครอบครัวสไตล์7ที่นั่งสำหรับ Fortuner สีดำคันนี้ Fortuner 2.4V สีดำขับเคลื่อน 2 ล้อเดินทางสะดวกสบาย ขึ้นเหนือล่องใต้คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาฟังก์ชันเดิมๆแต่ออปชั่นเต็มเลยค่ะ คันนี้ส้มโอบอกเลยนะว่าห้ามพลาดจริงๆ ราคาดีค่ะเพชรยนต์ขายเพียงราคา 829,000 บาท ท่านใดสนใจซื้อสดเทิร์นรถหรือดอกเบี้ยพิเศษ เดือนนี้ส้มโอยังมีให้จัดเต็มเลยนะ เป็น Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อสีดำ เป็นรถปี 18 ค่ะ ท่านใดสนใจอยากได้รถคันนี้ไปใช้ หรือสนใจให้ส้มโอเสนอนะ test ได้นัดได้เลยค่ะ มาดูรถจริงได้นะคะที่เสรีไทย 68 บริษัทเพชรยนต์นะ คันนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ แล้วออปชันมาครบมาเต็มกล้องมองหลังมีเรียบร้อยประตูท้ายไฟฟ้า หน้าจอเชื่อมต่อได้ค่ะ เป็นบลูทูธได้แอร์แยกนะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วบอกเลยว่าทุกอย่างมาครบมาเต็มค่ะสำหรับคันนี้เลยล้อไซส์ 18 ลุยได้อะไรได้ ท่านใดสนใจอยากได้รถบ้านไปใช้รถครอบครัวไปใช้คันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงแนะนำเลยภายในฟังก์ชันมาครบมาเต็ม เดี๋ยวเราไปดูด้านในค่ะว่าฟังก์ชันมาครบมาเต็มที่บอกคือมีอะไรบ้างพาดูรอบคันก่อนสีดำเงางามขนาดนี้ ไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้มใดๆนะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน พบกับส้มโอได้เลยนำรถ ครอบครัวมารีวิวครบจัดเต็ม แล้วรถได้ใหม่เข้าเพิ่มเข้าแล้ว อัปเดตรีวิวเรื่อยๆนะคะ ยังไงกดติดตามได้นะ คันนี้สำหรับ Fortuner คันนี้ราคาต่ำกว่าล้านมารีวิวเลยบอกเลยว่า คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา ท่านใดที่ชอบรถ Fortuner และสีดำนะ สีดำเป็นสีที่คลาสสิก แล้วก็ดูแบบดุดันตามสไตล์สปอร์ตเลยค่ะ เรามาดูฟังก์ชันภายในกันดีกว่าว่า ฟังก์ชันของตัว Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน2ล้อ คันนี้มีอะไร แต่ว่าเบื้องต้นนะออปชันมันมาครบมาเต็มอยู่แล้ว แต่ราคาดีขนาดนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ในตัวกระจกปรับพับได้ไฟฟ้าทั้งหมดแล้ว ปุ่ม Push Start มีมาครบนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าพวงมาลัยคือกริบมากหนังยังสมบูรณ์เลย คุ้มค่าคุ้มราคาตามสไตล์เลยค่ะ หน้าตัวมาตรวัดเป็นสไตล์สปอร์ต 2.4V จะเป็นแสงสีฟ้าแบบนี้เลย และพวงมาลัยได้multifunction มาแล้วเรียบร้อย Paddle Shift มีมาครบ หนังตรงพวงมาลัยอ่ะบอกเลยว่าไม่มีลอกไม่มีริ้วรอยใด หน้าจอเชื่อมต่อได้บลูทูธได้ค่ะ ทัชสกรีนได้ปกติเลยแอร์แยกมาเรียบร้อย เกียร์เป็นออโต้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นฐานลายไม้นะ ในส่วนของโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มีมาครบค่ะ การลื่นไถลมีมาครบตามสไตล์เลย แล้วเบาะเป็นสีเมล็ดกาแฟ ซึ่งสภาพเบาะคือกริบตึงไม่มีริ้วรอยเลย มาดูผู้โดยสารตอนกลางกันบ้างค่ะ คันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเลยราคาดีขนาดนี้ สภาพสมบูรณ์ขนาดนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ เบาะแถวตอนกลางนะคะ ผู้โดยสารตอนกลางมาครบมาเต็มค่ะ แล้วตึงมากเลย ไฟแอร์มีมาครบปรับได้เลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วการขึ้นแถว 3 ก็คือใช้งานง่ายมือเดียวจบเลย ขึ้นไปแถว 3 ได้เลยค่ะ คันนี้สะดวกสบายออปชั่นมาครบมาเต็มจริงสมมติบอกเลยนะว่าคันนี้ราคาดี 829,000สำหรับ Fortuner สีดำคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามองหาก็ห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วทะเบียนนะยังสวยนะคะคันนี้ห้ามพลาดเลย มาดูกันบ้างค่ะ ตอนหลังว่ามันกว้างขนาดไหน บอกแล้วว่าท่านใดนะที่สนใจมองหารถครอบครัวสไตล์เจ็ดที่นั่ง คันนี้ก็ตอบโจทย์ แล้วก็ได้ราคาดี สภาพสมบูรณ์ซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่ต้องกลัวค่ะ ใช้งานได้ยาวๆค่ะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนผู้โดยสารตอนหลังค่ะ พับได้ 50-50 นะ พับแขวนได้หรือวางลักษณะนี้ได้เลย วางถุงกอล์ฟได้ใส่เต็นท์ใส่เดินทางห้ามพลาดเลย เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้คันนี้ครบถ้วนเลยค่ะ ลุยได้อะไรได้ตามสไตล์ของ Fortuner สายสปอร์ต สายเดินทาง สายชอบท่องเที่ยวออฟโรดคันนี้ลุยได้นะ แล้วก็เป็นล้อไซส์18เดิมๆเลย คันนี้เป็น Fortuner 2.4V เกียร์ออโต้แล้วค่ะ ท่านใดสนใจค่ะ หรือมองหาอยากดูสภาพรถจริง ทักหาได้เลยค่ะ หรือโทรด่วนได้เลยนะ บอกเลยว่าคันนี้กริบจริง ๆ ดูเบาะเลย เบาะคือตึงไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ อาจจะมีเก็บ ขัดบางส่วนเท่านั้นเอง แต่จริงๆก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะ ฟังก์ชันมาครบมาเต็มเลย cool box อะไรทุกสิ่งอย่างมีมาครบ book รถมีมาครบค่ะสำหรับโหมดหรือฟังก์ชันก็มาครบแล้วตามสไตล์รถครอบครัวนะ คันนี้สนใจทักหาด่วนได้เลยค่ะ ติดต่อสมมติได้เลยนะที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ Fortuner ที่ราคาต่ำกว่าล้านคันนี้นะห้ามพลาดเลยรถครอบครัว ปรึกษาด่วนได้เลยค่ะ 0918459213 ได้เลยนะคะ สนใจกดติดตามทักแชทได้เลยค่ะ